อ่ะมาดูกันอีกรอบครับสวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ ตรงนี้โลมครับดินโลม มาตอนไถนี่รถไถสามคันนะจมตรงนี้ต้องไปโคมมาดึง โอเคดูรถเกี่ยวจะจมไหม ไม่มีปัญหาครับถ้าจมก็เดี๋ยวเอารถมาดึงให้เลย นี่ครับรถอยู่นู่น อ๋อติดครับติด ติดตู้ครับ ติดคอ อ๋อ ตรงนี้แหละครับ ที่รอยรถไถจม เออรุนเลยรุนเลย เออ เอา เออ เออ โอ้ นี่ที่รถไถจมตรงนี้เลยครับ โอ้ พ้นครับพ้น น่าจะเกือบพ้นแล้วครับอีกอีกร้อยหนึ่งก็ สบายแล้ว ตรงนี้ลอกหลายปีแล้วครับ รับประกันครับถ้าจมก็เอารถไมคโครมาดึงให้เลย เพราะเป็นนาเจ้าของครับ โอ้มีสายเข้าครับ อ่ามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ถ้ารอบนี้พ้นก็ปลอดภัยแล้วครับ อ่ะ มูริจาครับมูริจา โอ้ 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 โอ้ยพ้นแล้วครับพ้นแล้วไม่จมแล้ว สบายแล้วครับ ไม่จมแล้ว เอ้ต้องไล่เก็บฝั่งนี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ